เด็กชายจากแอฟริกาใต้ที่ถูกกลั่นแกล้งทุกวัน
เขาไม่ได้เกิดในอเมริกา แต่เกิดที่แอฟริกาใต้ ในวันที่ทุกอย่างดูจะเป็นไปไม่ได้ Elon Musk เด็กชายที่ถูกเพื่อนรุมแกล้งแทบทุกวัน เพราะเขาคิดต่าง พูดไม่เก่ง แต่หลงใหลในคอมพิวเตอร์ เขาเขียนโค้ดเกมแรกในวัย 12 แล้วขายมันได้จริง โลกของเขาไม่ได้สวยงามตั้งแต่ต้น แต่เด็กชายคนนี้กลับกล้าฝันถึงการไปดาวอังคาร เขาไม่รู้หรอกว่าความเจ็บปวดวันนี้จะกลายเป็นพลังผลักดันที่เปลี่ยนโลกทั้งใบในอนาคต และนี่คือจุดเริ่มต้นของชายผู้จะเขย่าโลกทั้งใบ Elon Musk
หนีออกจากบ้านในวัย 17 เพื่ออนาคตที่ไม่มีใครเข้าใจ
ในวัย 17 เขาทิ้งทุกอย่างไว้ข้างหลัง บ้านเกิดในแอฟริกาใต้ ครอบครัวที่แตกแยก และอดีตที่เต็มไปด้วยบาดแผล ไม่มีเงินทอง ไม่มีใครรอรับ ไม่มีแม้แต่ความแน่นอน แต่เขามีความฝันที่ชัดเจนที่สุดในชีวิต เขาเชื่อว่าที่อเมริกาเขาจะเริ่มต้นใหม่ได้ เขาขึ้นเครื่องบินด้วยกระเป๋าใบเดียว หนีออกจากบ้านอย่างเด็กบ้าในสายตาใครหลายคน แต่วันนั้นเอง โลกกำลังต้อนรับผู้เปลี่ยนเกมที่ชื่อว่า Elon Musk ด้วยไฟในใจที่ไม่เคยมีวันมอด
เด็กเนิร์ดผู้เขียนโค้ดขายได้ในวัย 20
ในหอพักเล็กๆ ที่แทบไม่มีใครรู้จัก เด็กเนิร์ดคนหนึ่ง นั่งหน้าจอคอมพิวเตอร์เก่าๆ ทั้งวันทั้งคืน เขาไม่ได้ออกไปปาร์ตี้ ไม่ได้ตามแฟชั่น ไม่แม้แต่จะสนใจเกรด สิ่งเดียวที่เขาทำคือ เขียนโค้ด ในวัยเพียง 20 ปี เขาขายซอฟต์แวร์แรกของตัวเองได้ในราคา 500 ดอลลาร์ มันไม่มาก แต่มันคือจุดเริ่มต้นของมหาเศรษฐี ใครจะคิดว่าเด็กเนิร์ดคนนั้น จะกลายเป็นผู้สร้าง Tesla SpaceX และเขียนอนาคตของโลก นี่แค่บทเริ่มต้นเท่านั้น
PayPal เกมที่ไม่มีใครกล้าเล่น แต่เขาลงมือทำ
ในขณะที่โลกยังใช้เงินสด และกลัวการจ่ายออนไลน์ เขากลับกล้าทำในสิ่งที่ไม่มีใครกล้า อีลอนสร้าง X.com เว็บจ่ายเงินออนไลน์ที่คนมองว่าบ้า เขาทุ่มเงินเก็บทั้งหมดเดิมพันกับความฝัน ถูกหัวเราะ ถูกปฏิเสธ แต่เขาไม่หยุด ในที่สุด X.com ก็รวมกับบริษัทเล็กๆ ชื่อว่า PayPal และกลายเป็นระบบจ่ายเงินอันดับหนึ่งของโลก ปี 2002 เขาขาย PayPal ได้เกือบ 1.5 พันล้านดอลลาร์ แต่นั่นไม่ใช่ปลายทาง มันคือเชื้อเพลิงเริ่มต้น ความฝันที่ใหญ่กว่านั้นต่างหาก
เดิมพันทั้งหมดกับจรวด เสี่ยงตายเพื่ออนาคตของมนุษย์
เขาเอาเงินที่ได้จาก PayPal ทุ่มลงกับ SpaceX ใครๆ ก็บอกว่าบ้า ไม่มีใครสร้างจรวดเองแล้วสำเร็จหรอก ครั้งแรก ระเบิด ครั้งที่สองล้มเหลว ครั้งที่สามเกือบหมดตัว แต่เขายังเชื่อ ถ้าไม่ลองเราจะไม่มีวันไปถึงดาวอังคาร จนมาถึงการยิงครั้งที่ 4 ถ้าพังอีกทุกอย่างจบ แต่ครั้งนี้จรวดพุ่งขึ้นฟ้า โลกจับตา Elon Musk เปลี่ยนจากนักฝันกลายเป็นผู้ชายที่สร้างอนาคตใหม่ของอวกาศ
เดิมพันซ้ำสอง เทหมดหน้าตักให้เทสลา
เมื่อ SpaceX ยังไม่ทันฟื้น อีลอนก็ทุ่มหมดตัวอีกครั้งให้กับ Tesla วิศวกรลาออก นักลงทุนถอนตัว เขาเคยมีเงินกว่า100 ล้าน แต่ตอนนี้เหลือพอแค่ค่าเช่าบ้าน ผมต้องเลือกว่าจะให้ SpaceX หรือ Tesla รอด แต่ผมเลือกทั้งสอง เขาไปเจรจาจนได้เงินกู้ก้อนสุดท้าย แล้ว Tesla ก็เปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้าที่เปลี่ยนโลก จากชายที่เกือบล้มละลาย อีลอนกลายเป็นเจ้าของบริษัทที่กำลังปฏิวัติอุตสาหกรรม แต่เส้นทางนี้ยังอีกยาวไกลและเต็มไปด้วยพายุ
โซเชียลปะทะ CEO เมื่อคำพูดกลายเป็นอาวุธ
เมื่ออีลอนกลายเป็น CEO ผู้ใช้ทวิตเตอร์เป็นอาวุธ คำพูดของเขาทำหุ้นเทสลาร่วงในวันเดียว รัฐบาลเริ่มเพ่งเล็ง นักลงทุนเริ่มลังเล แต่เขากลับทวีตว่า ผมจะซื้อบริษัทนี้คืนอิสระให้โลก เสียงวิจารณ์ถาโถม แต่อีลอนไม่สะทกสะท้าน เขาเชื่อในเสรีภาพและกล้าพูดในสิ่งที่คนอื่นไม่กล้า แม้ต้องแลกด้วยชื่อเสียง เงินตรา หรือทั้งบริษัท เขาคือผู้ชายที่ใช้โซเชียลเหมือนสนามรบ และไม่เคยถอย
เดิมพันทั้งชีวิตกับยานอวกาศลำสุดท้าย
นี่คือจรวดลำสุดท้าย เงินของอีลอนหมดไปกับ 3 เที่ยวบินที่ล้มเหลว พนักงานลาออก นักลงทุนถอนตัว แต่เขาเดิมพันทั้งหมดในฟาลคอนลำนี้ ก่อนปล่อยจรวด เขายืนมองฟ้าเงียบๆ เหมือนจะถามโชคชะตา ถ้ามันพังอีกครั้ง ทุกอย่างจะจบ แต่จรวดทะยานขึ้นท้องฟ้า เสียงโห่ร้องดังไปทั่วฐานยิง อีลอนทรุดลงนั่ง น้ำตาไหล ไม่ใช่เพราะรอดตายจากหายนะ แต่เพราะความฝันมันกำลังจะเป็นจริง
จากคนล้มเหลวสู่ฮีโร่ของโลก
ครั้งหนึ่งเขาเคยถูกมองว่าคนบ้า วันนี้อีลอนยืนอยู่กลางเวทีโลก เทสลากลายเป็นสัญลักษณ์แห่งพลังงานสะอาด SpaceX ส่งจรวดขึ้นฟ้าอย่างไร้พลาด เขาพูดถึงการตั้งรกรากบนดาวอังคารอย่างจริงจัง ไม่มีใครหัวเราะอีกต่อไป คนทั้งโลกเริ่มเชื่อในความฝันของชายคนนี้ จากคนที่เคยถูกไล่ออก ถูกหัวเราะเยาะ และถูกมองข้าม วันนี้อีลอนกลายเป็นแรงบันดาลใจของทั้งโลก เขาไม่ใช่แค่สร้างธุรกิจ เขากำลังสร้างอนาคตของมนุษยชาติ
ชายผู้เขียนอนาคตด้วยมือเปล่า
บนดาวอังคาร ผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่ท่ามกลางผืนดินสีแดง เขาไม่ได้เป็นนักบินอวกาศ ไม่ได้เป็นซุปเปอร์ฮีโร่จากหนัง แต่เขาคือ Elon Musk ผู้ชายธรรมดาที่ไม่เคยยอมแพ้ เขาเขียนอนาคตด้วยสองมือ ล้มแล้วลุก เจ็บแล้วยิ้ม ฝันแล้วทำ และวันนี้ความฝันที่เคยถูกเยาะเย้ย กลับกลายเป็นความจริงที่ทั้งโลกจับตา นี่ไม่ใช่ตอนจบ แต่มันคือจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ ยุคที่มนุษย์ข้ามขอบฟ้าไปยังจักรวาล
คุณมีความคิดเห็นอย่างไร แชร์ให้เพื่อน คอมเมนต์บอกเรา กดติดตามเราไว้ แล้วพบกัน EP ถัดไป